สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่2แล้วนะครับ เราก็ยังอยู่กันที่ประเทศ Belgium นั่นเองนะฮะ ก็วันนี้เราจะเดินทางกันไปที่เมือง Bruges นะครับ เมือง Bruges เนี่ยอยู่ทางตะวันตกของประเทศ Belgium นะครับ การเดินทางของเราในครั้งนี้ก็ใช้บริการรถไฟเหมือนเดิมนะฮะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง เอาละครับ ตัวพร้อม คนพร้อม รถไฟมาละ ลุย
I was a kid till I found something else to believe, a reason to be.
หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราถึงจะต้องมาเที่ยวที่เมือง Bruges แห่งนี้นะครับ เขาได้รับเลือกให้เป็นเมืองมรดกโลกขององค์การยูเนสโกนะฮะ ทางตอนเหนือของเมืองเนี่ยมันจะมีลำน้ำที่ใช้ในการเดินทางอยู่รอบๆได้นะครับ ทำให้ Bruges เนี่ยเป็นที่รู้จักกันในชื่อของเวนิสเหนือ ซึ่งเมืองแห่งนี้เนี่ยยังมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เพราะว่ามันเคยเป็นเมืองท่าแล้วก็มีความสำคัญในทางศิลปะด้วยนะครับ
เหมือนจะไปยืนตรงนี้
พระมาซะเยอะนะฮะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปแล้วก็เดินดูเมืองกันดีกว่า ถ้าจะถามว่าเมือง Bruges เนี่ยสวยงามแค่ไหนนะครับ ผมก็ต้องบอกได้คำเดียวว่าสวยจนต้องขอเมียแต่งงานนะ ไม่เชื่อลองดูคู่ข้างหลังนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาทำอะไรกัน พอมาเปิด footage ดูย้อนหลังถึงได้รู้ว่าเขากำลังขอแต่งงานกันอยู่นะฮะ ก็ยินดีด้วยนะครับ ถ้าเกิดบังเอิญผ่านมาเจอคลิปวิดีโอนี้ก็แสดงความยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะครับ
Close your eyes, get out of your skin. Only this matters, let it in. If I could, I would be right here with you. In this world of ticking clocks, I hope I'm getting through. So close your eyes.
วิธีการสำรวจเมืองบรูซแบบง่ายๆที่สุดเลยนะครับผมคิดว่าก็น่าจะเป็นการเดินด้วยเท้านี่แหละเพราะว่าบรูซเนี่ยเป็นเมืองที่สามารถเดินได้อย่างทั่วถึงเลยแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะลองวิธีอื่นๆก็มีให้ลองนะครับอย่างเช่นการนั่งรถม้าวิธีนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันหรือจะลองนั่งเรือตามคลองบรูซก็ได้บรรยากาศอีกแบบนะครับ
Left at the mall 'cause your mama forgot. I know it.
และเมื่อมาถึงประเทศ Belgium นะฮะอย่างหนึ่งที่คุณห้ามพลาดเด็ดขาดก็คือการชิมช็อกโกแลตกับวัฟเฟิลมันเด็ดมากแป้งมันเนี่ยนะแบบมันนุ่มมากมันมีความหวานมีความกรอบมาแล้วต้องลองอ่ะบอกเลย
I know it hurts so bad. Let it go, let it go. You'll be better off without heartbreaks.
เอาละไฮไลท์ต่อไปที่จะพาไปดูก็คือโบสถ์พระแม่มารีนะหรือว่า Church of Our Lady โบสถ์แห่งนี้นะครับสร้างขึ้นประมาณศตวรรษที่ 13 นะครับแล้วก็ยังเป็นอาคารที่สูงที่สุดในบรูซด้วยนะครับและไฮไลท์เด็ดของที่นี่นะครับก็คือการได้มาดูงานประติมากรรมของไมเคิลแองเจโลนะครับคือประติมากรรมหินอ่อนสีขาวมาดอนน่านะสร้างขึ้นประมาณปีคศ 1500 นะฮะ บรูชนะครับเป็นเมืองเล็กๆที่เดินวนแป๊บเดียวเนี่ยก็ทั่วเมืองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการมาที่นี่เพียง1วันเลยเป็นสิ่งที่กำลังดีถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบเมืองที่มีเอกลักษณ์แบบนี้นะฮะถนนเนี่ยยังใช้หินมาเรียงต่อๆกันอยู่เลยบรรยากาศเมืองที่เงียบๆสงบสงบร้านค้าเล็กๆในบรรยากาศที่น่านั่งนะครับแนะนำให้มาเป็นอย่างยิ่งเลยครับ เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ ไปแล้ว